สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายแดงพ้อกันกับอากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ฟังอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ยายแดงคิดฮอดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ตีบ่แม่นตีตีสี่ห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะออกมายืนรอรถถ้ำสิไปทำการทำงานเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าเมืองพอมันบ่มีดอกพี่น้อง มีเท่าใดมีแต่อยากหาตืมใดมาซ้ำใดก็อยากเอ่อ อยากทำมาหากินให้มันตืมมันได้มาตืมกันจังซี่นะพี่น้องค่ะซ้ำมีแห้งซ้ำไปได้เฮาก็เฮ็ดก็ก็แก๊กๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดแน่เนาะคือฮอดกันบ่น้อ เอฟ ซี ยายแดงห่างหายกันไปโดน โอ้โดนเนาะได้พี่น้องข่อยบ่ได้ลงกันคลิปวิดีโอเนี่ย ธรรมดาล่ะเนาะ ยามว่างก็ได้ลงยามบ่ว่างก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่นะพี่น้องค่ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปโบราณเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ฟังอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศเศร้าๆบ่มีผู้ใดตื่นดอกพี่น้องแต่ว่าก็อีกจักหน่อยก็สิยองยางยองยางมาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าไปทำการทำงาน เพื่อสิได้เงินได้คำมาจุนเจือครอบครัวบ่ว่าทางนี้หรือว่าทางเมืองไทย พอได้หาได้สิบเติมกันจังซี่เนาะพี่น้อง มีแห้งเฮาก็เฮ็ดไปเนาะ กำลังลาลอยลงเฮาก็จังค่อยหยุดจังซี่นะพี่น้องค่ะ ทำไปเรื่อยๆทำไปแบบสบายๆ อากาศกะร่มด้วยพี่น้อง มาสิมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วพี่น้องบัดที่นี่ เพราะว่าบ่ได้ขายของแล้วพักขายของไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หนีจากโลกส่วนตัวก็ <laughs> หนีจากสังคมวุ่นวายหาเหตุการณ์เหตุงานสำบายกว่า พี่น้องเอ้ยคันเว้าเรื่อง โอ้ ยะสะเว้ายะสะว่าเด้อพี่น้องเด้อไผมีความคิดเห็นใดก็คอมเมนต์มาเด้อ คำว่ามาอยู่เมืองนอกนี่เมืองพ่อมันบ่มีดอกพี่น้อง เฮาไปได้มาได้ก็อยากเฮ็ดอยากหาได้ตื้มกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นได้ผัวรวยๆ มีเงินเหลือกินเหลือใช้นั่นก็มีพี่น้อง ผู้ได้มาแล้วมาซอยกันทำมาหากินก็มีพี่น้อง อันได้มาแล้วก็เลิกล่า ปาห่างกันก็มีพี่น้องแม่นสิได้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามเลิกกันก็มีพี่น้อง มันก็มีคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หลายต่อหลายประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีอยู่นี่เนาะให้คำปรึกษาน้องๆก็หลายคนแล้วพี่น้อง ดำเนินชีวิตที่จะได้จังสิรอดจังสินะพี่น้องจ๋า ก็ดีอยู่ก็ภูมิใจอยู่ เนาะผู้ใดเอาไปเฮ็ดผู้ใดปฏิบัติก็ประสบความสำเร็จไปเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดดีๆก็แบ่งปันกันไปนั่นแหละพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้ดอกมาดามมันหลาย <laughs> โอ้ย ข้อยละมักอากาศยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่มีคนย่างเดะ นะ บ่มีคนย่าง นี่มีแต่ข้อยมายืนอยู่นี่นี่ อีกจักหน่อยก็ใกล้ รถทำมาเขาก็สิย่างมาย่อยๆจั่งซี้นะพี่น้อง แต่เราก็ บ่อยากพลาดรถเที่ยวแรก เราก็รอ มารอแต่เช้า ไปทำการทำงานมื้อละ หลายชั่วโมงอยู่เดะพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยก็หลายบาท แต่คิดค่าครองชีพ ค่าเสียค่ารถค่าลาค่าอยู่ค่ากินโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะพี่น้อง สมมุติว่ามื้อหนึ่งเราได้แปดสิบปอนด์จั่งซี้เนาะ เรากินเราจ่ายเรานั่นน่ะนี่เราก็หมดไปแล้วเดะยี่สิบปอนด์พี่น้องเนาะ อะ มันก็เหลือหกสิบจั่งซี้พี่น้อง มันก็เฮ็ดแบบสบายสบายชิลๆเดะนี่พี่น้อง นี่ล่ะ โอ้ย พากันได้หยังกินแต่เช้าๆแหน่น้อเนาะเนาะ ซุลางคนก็สินอนโกนซอดซอดอยู่เนาะ พี่น้องมาทักทายซื่อๆดอก มาเว้ามาจาทักทายพอได้มีแรงย้านคิดฮอด ลมหนาวเข้ามาแล้ว พี่น้องจ๋า ข้อยก็จักสิเว้าอิหยังสู่พวกเจ้าฟังเนาะ มันก่อนสิเว้าหยังก็ต้องคิดก่อนเดะพี่น้อง อยู่นี่ คันเราสิเว้าไปตามป่าตามดงไปมันก็เว้าได้อยู่หั้นแหล้ว ก่อนสิเว้าหยังลงไปเราก็คิดซะก่อน ส่วนมากก็สิฟังฟังฟังมา เป็นประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ อืม มื้อวานนี้ก็ ไปเฮ็ดงานก็คือกันล่ะพี่น้อง ต่างชาติต่างศาสนา บ่ว่าข้อยบ่ว่าเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีอิจฉาตาร้อนกัน คือกันนั่นล่ะ คือกันพี่น้อง คือกันกับคนไทยเราบ่ว่าชาติอื่นเด้อพี่น้องเด้อ อิจฉาตาร้อนกันก็มี แล้วแต่ว่าเราสิใช้ไหวพริบหรือว่า ความ เอ่อ เอาง่ายง่ายความเฉลียวฉลาดของเราสิ สิเอาตัวรอดบ่ให้ผู้ใดมาข่ม มาข่มเราได้จั่งซี้นะพี่น้อง แบบว่าคันผู้ใดมาเราก็ฟาดคืนคือกันจั่งซี้นะ เอาให้มันแบบว่าบ่ บ่ว่าให้เราได้จั่งซี้นะพี่น้อง มีอิจฉาตาร้อนคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็น คันเห็นเรา คันเราเฮ็ดงานดี หรือว่าเฮ็ดอิหยังเกินหน้าเกินตาเขาจั่งซี้นี่ เขาเล็งโลด เล็งเราก็บ่ย้าน เพราะว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องจั่งซี้นะพี่น้อง ไม่มีอะไรที่เรากลัวนะพี่น้องเนาะ เออ นี่ล่ะพี่น้อง ว่างๆข้อยก็สิมานั่งเว้าให้พวกเจ้าฟัง เด้อพี่น้องเด้อ ว่าประสบการณ์ไปทำงานน่ะมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ค่อยเว้าค่อยทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปแรกแหกหมานของ ในเดือนนี้ของในปีนี้ก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเล่าประสบการณ์การทำงานอยู่นี่เป็นจั่งใดให้ฟังเด้อพี่น้อง ริษยา อิจฉา มีหมดซุหม้องซุบ่อนพี่น้อง แต่ก็บ่เหนือความสามารถของคนเอเชียเราได้ดอก มันก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เราแบบว่าแน่ล่ะเฮ็ดให้เขาว่าให้เราบ่ได้ แต่เรานี่ว่าให้เขาได้ เพราะเขาบกพร่องกว่าเราจั่งซี้นะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ คิดถึงซุผู้ซุคนเด้อ เอฟ ซี ยายแดง สวัสดีจ้า